โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเบียร์นะครับ วันนี้จะมาลอง skill ตัวละครใหม่นะครับ มีชื่อนามว่า
People say that everyone wears a mask,
โค ดานะครับตัวละครชื่อโค ดานะครับ
but I'll just carry mine around.
เป็น skill ที่แบบโคตรโกงอ่ะ โคตรจะโกงจัดเลย เป็นตัวละครใหม่นั่นเอง ชุดก็เท่นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ ก็ไปรีบเล่นนะ เป็นกิจกรรมนะครับ เราจะได้รับตัวละครตัวนี้มาแล้วนะครับ ทุกคนไป เดี๋ยวลองไปใช้ skill กันเลยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวขอตัดก่อน ก็เดี๋ยวก่อนที่จะลองใช้อย่าดูนะครับ ถ้าผมใช้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นปะ เราจะเห็นศัตรูอะทะลุกล่องครับ หรือว่าตู้คอนเนอร์ยังโกงทุกคนดูดิ ลอยกูทำไม ลอยกูเฉยเลยแค่มาลอง skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครโคต้านะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ